สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก้าวพามาชมกระบะ Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ ราคา 994,000 บาทนะครับ พร้อมกับชุดแต่งที่เราตกแต่งให้ฟรีรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่ง custom หน้า Raptor นะครับ ตัวกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ชายกันชนด้านล่างที่เราถอดของเดิมออก ใส่ของ custom Raptor หล่อๆแบบนี้เข้ามานะครับ ตัวคิ้วล้อเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของ Raptor นะครับ ประกบเข้ารูปนะครับคันนี้ ใส่ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ใส่ยางคอสมิทนะครับ 285/60 นะครับ ล้อขนาดนี้ segment ขนาดนี้นะครับ ยางตัวนี้ก้าวแนะนำเลยว่าขับดีมากๆนะครับ feeling เดิมๆนะครับ ช่วงล่างเราไม่ต้องยกนะครับ ตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดตัวนี้ก้าวแถมให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ตัวฟิล์มสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ในตัว roll bar เหล็กนะครับ ติดตั้งเป็นของ Outlander นะครับ แขนยาวแบบนี้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 4 มีไฟถอย LED ให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเป็น LED นะครับ แต่ไม่ full ไม่สะใจก้าวเปลี่ยนให้ใหม่เป็น Full LED สวยๆแบบนี้เลยนะครับ bumper ท้ายตัวครอบกระบะท้ายนะครับ FORD ที่ก้าวติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับทำให้รถเราดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเป็นที่เราตกแต่งแล้วถัดมาอีกคันหนึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตเห็นไหมครับคันนี้จะเป็นสปอร์ตเดิมๆจากโรงงานที่เรายังไม่ได้ตกแต่ง เดิมๆจากโรงงานก็หล่ออยู่แล้วนะครับ แต่เราจับมา custom หน้า Raptor เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ระหว่างชุด custom Raptor นะครับคันนี้ชุด custom ที่เรา custom เข้ามา กล้องครับ pan นิดนึงเห็นไหมครับ ชุด Raptor ที่เรา custom กับตรงนี้หน้า Raptor ของจริง เห็นไหมครับ หน้า Raptor ของจริงเป็นไงครับ สเกลงานใกล้เคียงที่สุดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนนะครับ สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับ พอ